สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนส่งท้ายปี เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากุมภ์รับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ท่านสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ดาวประจำตัวตนของท่านย้อนจากกลับบ้านมาตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค แสดงว่าตัวท่านมีพละกำลังแบบดาวราหู มีเรื่องของความสามารถความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบได้ดี และเรียกว่าตัวท่านสามารถแสวงหาในเรื่องของผลประโยชน์ได้ดีให้กับตัวท่านเองค่ะ และในช่วงเวลานี้มีดาวพระเสาร์กุมร่วม ดาวเสาร์และดาวราหูได้ตำแหน่งเกษตรทั้งสองดวงและเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ เรียกว่ามีมิตรสหายเข้ามาร่วมส่งเสริมผลักดัน และดาวเสาร์จุดนี้ได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความโดดเด่นแบบวินาศ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ได้มาก็มักจะแฝงเรื่องของความเสียหาย การได้บางสิ่งมาแล้วก็การเสียบางสิ่งไป หรือบางคนเรียกว่าใครที่ทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายการอยู่เบื้องหลังต่างๆ งานที่ปรึกษาต่างๆ จุดนี้จะสามารถทำได้ดี ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นั่นหมายถึงเกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอ เกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนนะคะ หรือบางคนค่ะมีภาระหน้าที่ที่เกิดขึ้น ดาวเสาร์ดาวราหูคือหนึ่งในดาวตรีเทพนะคะ เรียกว่าเป็นจุดที่จะทำให้หนักเหนื่อยเครียดเกิดขึ้นในลักษณะนี้ เพราะนั้นเข้าใจบริบทตรงนี้นะคะ เพราะนั้นจุดที่เห็นจะเป็นลักษณะของภาระหน้าที่ที่มากขึ้นสำหรับตัวท่าน และเรียกว่าโอกาสที่จะได้รับมา แต่ในเดือนนี้ก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็เรียกว่าดาวพระพุธตลอดทั้งเดือนทำมุมถึงกันกับดาวประจำตัวตนของท่าน พุธอันธพาลวิวาทราหูเกิดเป็นคู่ศัตรู ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ เพราะนั้นรอบระยะเวลานี้ระวังในเรื่องของบริวารเด็กเล็กๆ การมีปากเสียงกันต่างๆนะคะ และดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย เพราะนั้นในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทาง อาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการสื่อสารผิดพลาดนะคะ แต่ดวงชะตาจะมีทั้งดีทั้งเสียเดี๋ยวจะมาว่ากันค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์ที่ทับลัคนาของท่านตลอดทั้งเดือนทำมุมถึงกันกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู เป็นดาวคู่ปะทะนะคะ เพราะนั้นจุดนี้ท่านอาจจะมีเหตุในเรื่องของการประชุมการงาน การถกเถียงต่างๆ แต่ก็ถือว่าดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งดีในช่วง หนึ่งถึงหก นะคะ ทั้งเกษตราธิบดีและเทวีโชค เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้ดีในเรื่องของการงาน แต่อาจจะมีภาวะความเครียดเข้ามา มีเรื่องของการสื่อสารไม่ลงรอยกัน มีเรื่องของศัตรูในที่ทำงานเกิดขึ้น คนอิจฉาคอยเลื่อยขาเก้าอี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอดาวอังคารยกมาสู่ภพลาภะ จุดนั้นอังคารอุจจาภิมุข รอบระยะเวลานี้ดาวอังคารค่อนข้างโคจรเดินเร็ว แสดงว่าท่านมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การสื่อสาร การพบปะ การติดต่อ การ connection ในเรื่องการพูดคุยผลประโยชน์ บางท่านคาดหวังการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของโผพลิกผันได้ เนื่องจากเสาร์อังคารเป็นดาวที่อาจจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุพลิกผัน การไม่รักษาคำพูด การไม่ตรงคำพูดนะคะ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปขอให้ท่านทำด้วยความระมัดระวังนั่นเองค่ะ และเราย้อนกลับมานะคะ ดูในภพเรือนการงานของท่านอีกครั้งหนึ่งภพเรือนการงานนะคะ มีดาวอาทิตย์สถิตในภพเรือนนี้ เรียกว่าอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิกัมมะ มีลูกค้าเข้ามาติดต่อ มีการเดินทางดีลกับลูกค้าในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และมีดาวศุกร์กุมร่วมเกิดเป็นดาวคู่สมพล คู่นี้จะกุมร่วมกันไปจนถึง สิบหก ส่วนดาวพระศุกร์พอวันที่ ยี่สิบสอง ถึงจะยกออกไป ก็เรียกว่าดาวศุกร์จุดนี้เป็นประมีการร่วมทำงานเป็นทีม มีการร่วมอิงผลประโยชน์กับเรื่องของผลประโยชน์ที่เอี่ยวกับคนอื่น หรือว่ามีการเกาะกลุ่มการทำงานกันเป็นทีม มีการแบ่งงานกันทำ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนดาวพระพุธนะคะ จะเข้ามาในวันที่ เจ็ด ธันวาคม จนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จุดนี้ดาวพุธก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มีการเดินทางเข้ามา เนื่องจากเป็นดาวมรณะและเป็นดาวปุตตะ การลงทุนในเรื่องการงาน การผุดโปรเจกต์ใหม่ การเปลี่ยนระบบ การปรับระบบ การปรับลูกน้องของท่านบางคนให้ไปอยู่ส่วน part งานอื่น และมีการสลับสับเปลี่ยนลูกน้องหมุนเวียนกันไปนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามา มีเกณฑ์การที่ท่านอาจจะมีภาระหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องของการงานในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ แต่ตลอดทั้งเดือนเรียกว่าดาวการงานโคจรเร็ว มีงานเข้ามารอบเร็ว มีสิ่งที่ทำให้คิดให้ทำแบบเร่งด่วนเข้ามาค่ะ เพราะพอวันที่ หก ธันวาคมจนถึงสิ้นเดือน อังคารดาวการงานได้ตำแหน่งอุจจาวิราช แสดงว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านจะมีเรื่องของการได้ปฏิบัติหน้าที่จริงๆ การได้ลาภยศชื่อเสียงเงินทองเข้ามานะคะ และจุดนี้จะเห็นได้ว่าพอช่วง ยี่สิบสาม จะมีพฤหัสยกมาเล็ง เพราะนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปค่ะ จะมีสิ่งดีเข้ามา โปรเจกต์เก่าๆ ผุดโปรเจกต์เก่า หรือการเดินทาง การติดต่อสัมพันธ์ การเงินต่างๆ หรือเป็นเงินค้างเก่าต่างๆ หรือท่านมีเกณฑ์ได้การเงินจากเรื่องของการทำงาน ไปตามหนี้สิน ไปทวงหนี้สินของบริษัท มีเกณฑ์ได้การเงินเก่า การเงินค้างๆเข้ามา จุดนั้นจะเห็นได้ว่าพฤหัสเล็งอาทิตย์เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ พฤหัสสลับดาวพระพุธซึ่งพุธจะยกมาในวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ ได้ตำแหน่งประทั้งสองดวง ดาวเป็นประหรือปรเกษตรทั้งสองดวงเวลาเล็งกัน จะกลับฟื้นตัวเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคงความเสถียร สามารถทำได้ดี ลูกน้องมีศักยภาพมากขึ้น มีการปรับตัว มีการรอมชอม มีผลประโยชน์ร่วมกันและมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา เพศตรงข้ามสนับสนุนนะคะ มีผู้สนับสนุนทางด้านการงาน พระพุธ พระศุกร์ พระอาทิตย์ พระอังคารในจุดนี้ ส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำ อาจจะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องข้อตกลงที่เกี่ยวกับกฎหมาย ฝั่งซ้ายคือดาวพฤหัส ฝั่งขวาของท่านซึ่งทับตัวคือเสาร์และราหู ภาระหนักอึ้ง การจะได้มากได้น้อย การจะเสียผลประโยชน์ หรือการจะสร้างศัตรู ขึ้นตรงอยู่กับตัวท่าน เพราะดาวทับตัวท่านอยู่ และขอให้จำไว้ว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดาวเสาร์ดาวราหูทับลัค ต้องทน อาจจะต้องเหนื่อย ลงมือทำเอง ตรวจสอบงานเอง ความผิดพลาดบางอย่างเกิดจากคนอื่นได้ หรือระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความใจร้อนในช่วงรอบระยะเวลานี้ อาจจะเป็นเหตุให้การสื่อสารบางอย่างไม่ตรงกัน หรือเป็นเหตุในการสร้างศัตรูในเรื่องของการงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมแล้วดวงดาวบนกระดานบ่งบอกว่าท่านจะใช้ทักษะต่างๆนะคะ และใช้กลยุทธ์วิธีการต่างๆ ให้ตัวท่านได้รับในเรื่องของการ support การสนับสนุนในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวพฤหัสกัน เป็นเจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนลาภะ มาอยู่ในภพอริได้ตำแหน่งมหาอุด อริในที่นี้คืออุปสรรคปัญหานะคะ บททดสอบคู่แข่งขัน โรคภัยไข้เจ็บก็ได้ ดาวเดินถอยหลังสำหรับคนป่วยอาจไปตรวจพบเจอโรคแฝงนะคะ อาจไปตรวจพบเจอโรคที่เป็นโรคเก่าๆเรื้อรังนะคะ หรือเป็นอาการที่เคยเป็นมาแล้วลักษณะแบบนี้ ก็แนะนำว่าใครที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ หรือว่าใครที่ยังรู้สึกสบายดีนะคะ ก็หมั่นตรวจสุขภาพกันด้วยจุดนี้เวลาที่เกิดปัญหาก็จะเกิดแบบมหาอุดแบบใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะ และในจุดนี้เมื่อดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินเป็นดาวลาภะ แน่นอนว่าผลประโยชน์ต่างๆ การเงินต่างๆ จึงมักติดขัด เกิดเหตุติดขัดทางด้านการเงิน เกิดปัญหาที่จะต้องดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หรืออาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ลักษณะแบบนี้ มีเหตุการหมุนเงิน การบริหารจัดการการเงิน แบบที่ทำให้ท่านปวดหัวได้เลยล่ะค่ะ ช่วงรอบระยะเวลาที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ค่ะและพอวันที่ ยี่สิบสาม พฤหัสถอยหลังกลับมาในภพปุตตะแล้ว เรียกว่าตรีโกณกับลัคนา ทำมุมถึงกันกับเสาร์และราหู เรียกว่าดวงชะตาจะขยับดีขึ้น และอย่างที่แจ้งค่ะตั้งแต่ ยี่สิบสาม ไปมีดาวดีนะคะมาเล็งกับดาวการเงินท่านมีเกณฑ์ทิศทางการเงินได้รับการเงินในเรื่องของลูกค้าในเรื่องการ support การสนับสนุนนะคะหรือบางคนได้รับการสนับสนุนการเงินในเรื่องของลูกหลานต่างๆตัวท่านเอื้ออำนวยเรื่องความสะดวกบางอย่างและลูกหลานของท่านก็ดูแลมาหรือลักษณะของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่จะได้มาในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ก็เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ดาวพระเกตุอยู่ในภพสหัชชะกระตุ้นในเรื่องของกิจกรรมที่ทำให้ท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเป็นภพแห่งการเดินทางระยะใกล้ต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นภพแห่งการพบปะติดต่อสื่อสารไปหาญาติพี่น้องได้มากขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะเจ้าเรือนปัตตนิท่านคือดาวอาทิตย์อาทิตย์ตั้งแต่ต้นเดือนถึง สิบหก มาอยู่ในภพกัมมะคู่ครองคนรักเรียกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้กำลังยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของการทำงานมีเกณฑ์ได้การเงินเข้ามามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานพอวันที่ สิบหก ค่ะดาวอาทิตย์ยกสู่ภพลาภะเทวีโชค คู่เกิดเป็นเทวีโชคในภพลาภะแสดงว่าคู่อาจจะมีเรื่องของกำไรกำไรเข้ามามีการเงินมีของขวัญของฝากถูกอกถูกใจมีน้ำหอมมีเครื่องประดับมาให้หรืออาจจะพาท่านไปดื่มไปกินไปเที่ยวนะคะมีการเดินทางร่วมกันมีกิจกรรมดีๆร่วมกันในบ้านเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะและมีเกณฑ์กับการพูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนเพิ่มพูดคุยกันในเรื่องของการที่จะมีบุตรมีลูกนะคะหรือบางคนมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานร่วมกันลักษณะแบบนี้มีข่าวดีร่วมกันค่ะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของช่องทางใหม่ๆทิศทางใหม่ๆในเรื่องของการลงทุนในเรื่องรายได้เสริมรายได้เพิ่มหรือว่าเรื่องทิศทางที่จะทำให้ท่านทั้งสองคนมีกิจกรรมทำมากขึ้นลักษณะแบบนี้ดีกว่าค่ะส่วนคนโสดนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกเรียกว่าท่านมีเกณฑ์พบเจอคู่จากการทำงาน มีคนมาชอบมีคนมาแจกขนมจีบมีคนมาใส่ใจสนใจตัวท่านเป็นพิเศษค่ะและพอครึ่งเดือนหลังค่ะก็เรียกว่าสิ่งต่างๆอาจจะมีสภาพที่เรียกว่าได้การเงินจากความรักนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะพบคู่ที่มีลูกมาแล้วพบลาภะเรียกว่าเป็นปุตตะของปัตตนิมีคนมาชอบมีคนมาแจกขนมจีบมีคนมาให้สินทรัพย์ช่วยเหลือการเงิน support การเงินในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นจุดที่ถ้าเจอคู่จะเจอคู่แบบใหญ่เลยนะคะหรือว่าจะเป็นคู่ที่มีสติปัญญาทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสทายยศศักดิ์ทายอาทิตย์ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ครองที่เป็นคู่แท้โดยเฉพาะใครที่ผูกลัคนาแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอาทิตย์ของท่านทักษาจรปีนี้ตกตำแหน่งสีนะคะเรียกว่าการได้มาซึ่งคู่อย่างแน่นอนมีเกณฑ์แต่งงานได้เลยค่ะและใครที่ผูกลัคนาตำแหน่งดาวอาทิตย์ตกกาลีจุดนี้ก็อาจจะได้พบเจอแต่ก็เป็นความยากในการจะเริ่มต้นในการจะติดต่อในการพบปะก็เรียกว่าอาจจะต้องใช้ความอดทน หรือบางครั้งเวลาดาวคู่ตกตำแหน่งกาลีปีนั้นทั้งปีเลยค่ะ จะมีการพลัดพรากห่างเหินห่างไกลถือว่าเป็นการแก้เคล็ด หรือถ้าอยู่ใกล้กันก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องจบความสัมพันธ์ ลักษณะแบบนี้หรือมีเรื่องเข้ามาดวงชะตาจะมีความแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับคนที่ผูกลัคนาแล้วดาวอาทิตย์ตกตำแหน่งดีเรียกว่าคู่ส่งเสริมคู่ดีคู่อุปถัมภ์เป็นคู่มิตรทั้งเล็กทั้งใหญ่เข้ามา มีเรื่องของการช่วยเหลือเอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน และค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของสถานะทางสังคมด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วย ดิฉันจะทำคลิปล่วงหน้าไป หก เดือนแล้ว ท่านใดสนใจรับฟังก็สามารถสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้นะคะ ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง และสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย ทักมาหาดิฉันค่ะ ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบปีเพื่อเป็นการเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบบสดใส มีพละกำลัง มีอำนาจ มีบารมี แล้วก็มีการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ